สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ random ในหัวข้อที่ว่าความเงียบระหว่างเราทำให้เราใจคอไม่ดีกันเลยเนาะทำให้ฉันใจคอไม่ดีเลย รักของเราจะไปต่อได้ไหม วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวเหตุการณ์หรือว่าคำทำนายทายทักที่เกี่ยวกับเรื่องราวว่าจากนี้ไปความรักของเรานี้จะไปในทิศทางไหน เพราะตอนนี้มันดู หวาดหวั่นมันดูน่ากังวลใจ เพราะว่าเราเริ่มเงียบใส่กันนะคะ ก่อนอื่นค่ะ พลังงาน random นี้เป็นของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟประกอบไปด้วย สาม ราศี ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ ลัคนาเมษ ลัคนาสิงห์ แล้วก็ลัคนาธนู ฟัง random นี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ขออนุญาตดูพื้นดวงก่อนนะคะ เราขอเปิดพื้นดวงพื้นดวงความรักระหว่างเราทั้งคู่นะคะ เป็นภาพพื้นดวงของเราทั้งคู่ เป็นภาพรวมก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะในเรื่องราวของเขาเป็นคนอยู่ในกลุ่มราศีอะไรนะคะ มาค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ เราไปดูกันค่ะว่าพื้นดวงความรักระหว่างคุณกับเขา ความสัมพันธ์ในเวลานี้เป็นอย่างไร อืม โอ้ คุณก็มีเหตุผลของคุณนะ Balance The Sun อืม เอาอย่างนี้ค่ะ ไม่ว่าตอนนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณจะดูเงียบไป แล้วคุณก็กลายเป็นแบบเออ ถ้าเงียบแบบนี้ฉันก็ไม่ง้อ แล้วแน่ใจถามใจตัวเองไหมคะว่าคำว่าไม่ง้อของคุณนั้นน่ะ คุณขาดเขาได้หรือเปล่า ถ้าขาดไม่ได้ ความรักเราคือทีมเดียวกัน ความรักเราคือคู่สัมพันธ์กัน ดังนั้นอย่า เขาเรียกว่าอาจจะลดความเป็นตัวเองลงบ้างนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์เขาไม่ง้อก่อนเราง้อก่อนไหม เพราะว่าคุณก็ยังคงมีความรู้สึกของยังรู้สึกดีต่อเขาอยู่เหมือนเดิมนะคะอ่ะลองปรับกันอีกสักรอบ สถานการณ์จบด้วยไพ่เดอะซันเชื่อว่า ฐานดวงความรักพื้นดวงความรักของคุณทั้งคู่ยังไปในทิศทางเดียวกัน แต่อาจจะต้องมีคนใดคนหนึ่งเป็นคนโอนอ่อนผ่อนตาม หรือว่าอาจจะอาจจะลดความความความมีเหตุผลของเรา บางทีเราอาจจะผิดหรือเราอาจจะถูกมากเลยก็ได้ ไม่จำเป็นต้องง้อ แต่ถ้าอยากให้ความรักไปต่อ เราไม่ได้ง้อนะคะ เราแค่พูดคุยกัน และหาจุดลงตัว หาอารมณ์ที่โอนอ่อนผ่อนตามจะดีกว่า สถานการณ์ความรักนะคะ พื้นดวงความรักของคู่สัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ยังไปในทิศทางที่ดีอยู่นะ ขออนุญาตขออนุญาตเชื่อมโยงในกลุ่มดวงหน่อยนะคะ ว่าเขาเป็นคนในกลุ่มราศีอะไรนะคะ random นี้นะคะเป็นเรื่องราวของความรักเนาะอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ได้ตรงหรืออาจจะเป็นบางช่วงบางตอนที่ตรงกับคุณบางคนก็ตรงตลอดทั้งคลิปเนาะฟังไว้เป็นแนวทางค่ะอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตหรือบางคนกำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันบางคนกำลังจะส่อแววเกิดขึ้นในอนาคตฟังไว้เป็นแนวทางนะคะแต่อย่าได้เอานำคำพยากรณ์ทั้งหมดทั้งมวลไปตัดสินในชีวิตของตัวเองเนาะต้องดูดวงส่วนตัวเป็นสำคัญนะคะมาเรามาถึงจุดจุดนี้แล้วนะคะเราขอไปดูสถานการณ์ ในเรื่องราวของราศีเขาก่อนนะคะเขามีอยู่เขาอาจจะเป็นคนที่เข้าเกณฑ์นะคะพลังงานที่เข้าเกณฑ์นะในแรนดอมนี้นะคะอ่าลองนึกถึงราศีของแฟนคุณนะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของชาวราศีเมถุนหรือเป็นชาวราศีตุลหรือเป็นชาวราศีกุมนะคะเพิ่มอีกสามราศีนะคะเป็นกลุ่มของชาวราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะดังนั้นหนึ่งในหกราศีนี้ถ้าดวงคุณสมพงษ์สัมพันธ์กับแรนดอมนี้แฟนคุณอาจจะเชื่อมโยงได้อาจจะตรงราศีแล้วนะคะอ่ะบางคนไม่รู้ราศีเราจะเชื่อมโยงด้วยนักษัตรนะคะพลังงานของนักษัตรเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของปีฉลูปีมะโรงปีมะแมปีจอนะคะแล้วก็วอกกับรักกานะคะบางคนนะคะตรงแค่ราศีถือว่าใช้ได้แล้วนะคะแต่บางคนตรงแค่นักษัตรก็ถือว่าใช้ได้ฟังให้จบทั้งคลิปเนาะเพื่อแนวทางนะคะแต่บางคนนะคะตรงตลอดทั้งคลิปเลยแถมเขาแฟนของคุณตรงทั้งราศีแล้วก็ดันสมพงกับนักษัตรโอ้โหถือว่าเป็นพลังงานที่เหมือนการดูดวงส่วนตัวเข้าไปแล้วเนาะแล้วเราก็จะมีในเรื่องของตัวเลขสมพงษ์สัมพันธ์นะคะมีตัวเลขแปดกับตัวเลขสี่เข้ามาเกี่ยวพันนะคะอาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดนะคะอาจจะเป็นเลขแปดเกิดวันที่แปดหรือเปล่าหรือเกิดวันที่สี่นะคะมีความเกี่ยวพันกับคำว่าสิงหาคมมีความเกี่ยวพันกับคำว่าเมษายนด้วยนะแล้วก็มีคำมีความเกี่ยวพันกับคำว่าพุธกลางวันพุธกลางคืนรวมถึง มีเอ่อ อ่าแล้วก็มีความเกี่ยวพันกับเอ่อเขาเรียกว่า เป็นเป็นเหมือนอยู่ในข้างขึ้นข้างขึ้นนะคะเอออาจจะเป็นคนที่เกิดในช่วงข้างขึ้นด้วยนะคะอ่ะเสริมกันเข้าไปบางทีเลขแปดกับเลขสี่ประกบติดกันเป็นเลขแปดเลขสี่อาจจะเป็นเลขที่บ้านเลขสี่กับเลขแปดอาจจะเป็นเอ่อตัวเลขที่เป็นเลขที่บ้านเลขที่รถสี่ตัวหลังทะเบียนรถสามตัวหลังเบอร์มือถือเลขที่ชั้นฟอร์คอนโดหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นแปดปีที่คบหาสี่ปีที่เราเลิกกันหรือว่าเอ่อแปดปีที่เรากำลังคบหาอยู่หรือว่าสี่สัปดาห์นี้เราไม่ได้คุยกันเลยเนี่ยมันจะมีเลขแปดกับเลขสี่เข้ามาเกี่ยวพันและดีไม่ดีอาจจะเกี่ยวพันกับคุณด้วยคุณอาจจะอยู่ในในกลุ่มก้อนของตัวเลขนี้ก็ได้นะคะอ่ะเรามาเชื่อมโยงในบรรทัดที่สองกันนะคะบรรทัดนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับดวงชะตาแล้วนะ สถานการณ์ตอนนี้คือความเงียบระหว่างเรานะคะ หัวข้อนะ เราจะเจาะหัวข้อกันแล้วนะคะ ความเงียบระหว่างเราทำให้ฉันใจคอไม่ดีเลย รักเราจะไปต่อได้ไหม มีเหมือนสามคำถามในหัวข้อนี้นะคะปะเราไปดูความเงียบระหว่างเรากันก่อน สถานการณ์ความเงียบระหว่างเรานะคะ อ่า The Lover ต้องยอมรับว่าคุณทั้งคู่เป็นคู่กันเนาะ แล้วก็ทุกๆคนที่ ร่วมรู้จักดวงของคุณทั้งคู่อะค่ะ อาจจะเป็นคนรอบข้างคุณอะก็รู้ว่าคุณทั้งคู่จริงๆแล้วพื้นฐานดวงเนี่ยยังมีความรักกันอยู่นะ พื้นฐานดวงก็รักกัน พื้นฐานดวงก็ไปในทิศทางของความ เอ่อ ก็ ก็เหมือนกับว่าอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือว่ารู้จักกันมานานจนกลายมาเป็นความรักนะคะ มันเหมือนกับว่าเรา เราไม่ได้เป็นแค่คู่รัก เราเหมือน partner เป็นคู่หูคู่ชีวิตรวมถึงอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะ ทำให้ทุกคนรู้จักว่าคุณทั้งคู่น่ะเหมาะสมกันที่สุดแล้ว แต่เวลานี้นะคะ สถานการณ์ความเงียบระหว่างคุณน่ะ มัน มันเหมือนกับว่าเงียบแต่ไม่ได้หยุดคิด เขาเงียบนะคะ แฟนคุณเงียบแต่ก็มีมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณ ตัวคุณเงียบแต่ใจของคุณก็ยังคงฟุ้งซ่านคิดเกี่ยวกับเรื่องราวของเขา ต่างคนต่างคิดแต่ในมุมคิดอยู่ในหัวนะคะ คิดอยู่ในใจ แต่ไม่ยอมที่จะสื่อสารกันออกมา เพราะอะไรรู้ป่ะ ต่างคนต่างทำตัวยุ่งอะ เอางานมาบังหน้า เออ ฉันก็งานเยอะนะ ตัวก็งานเยอะนะ ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า เอ้ย เรายุ่ง คือคุณไม่ได้ยอม คุณไม่ได้บอกว่าเราก็คิดเกี่ยวกับเขา แฟนคุณก็ไม่ได้บอกว่าตัวเขาอะคิดเกี่ยวกับคุณกับกับสถานการณ์ในเวลานี้ที่มันดูสับสนอลหม่านเนาะ เพียงแล้วก็ทำตัวให้ยุ่ง ทำเป็นไม่สนใจกัน ทำเป็นไม่มองหากัน งานยุ่งไม่มีเวลาคิด แต่จริงๆแล้วเปล่าเลย คุณคิดเรื่องกันและกันทั้งคู่ค่ะ พลังงานเดวิลยังคงมีความความรู้สึกต่อกันทั้งคู่ แต่มันมีพลังงานของอีโก้ มีพลังงานของความแบบว่าฉันก็เป็นฉัน เขาก็เป็นเขาไม่ยอมลงรอยกันง่ายๆ ทำไมไม่ง้อฉันก่อนล่ะ เออ แล้วทำไมคุณไม่ง้อก่อนล่ะ มัน มันคิดอยู่ในใจ แต่ไม่ยอมแสดงออกมานะคะ แล้วก็แซงทำเป็นงานยุ่งกันไปเนาะ ไพ่สามถ้วยค่ะ พลังงานของคุณยังเป็นพลังงานของความรัก เพื่อนๆรอบข้างก็แบบงงๆ บางคนก็ไม่รู้ว่าคุณงอนกันด้วย เพราะบางทีคุณงอนกันนะ แต่พอออกไปสังคมออกไปอะไรเงี้ย ทำตัวเหมือนปกตินะคะ ดังนั้นถ้ายังคงทำตัวปกติเงี้ย เพื่อนจะไม่รู้ แต่เมื่อไหร่ที่เพื่อนๆรู้ เพื่อนๆที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีอะค่ะ เขาก็จะเข้ามาเป็นเหมือนกาวใจ มาช่วยพูด ช่วยคุย ช่วยปลอบ ช่วยบอกเออ อย่าคิดมากนะ แต่ละคนนะคะ ก็จะมีกัลยาณมิตรที่ดีแบบว่า เฮ้ยแก ลองคุยกับเขาเถอะเลยลองคุยกันนะ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ความเงียบระหว่างเรายังคงจบเดี๋ยวจบดีค่ะ จะไปในทิศทางของ King of Cup ก็คือจะมีคนมาง้อก่อนนะคะ พลังงานนี้อาจจะเป็นการง้อก่อนของคุณก็ได้นะคะ หรือจะมองว่าเหมือนเราเราอาจจะไม่ได้ง้อแบบตรงๆ แต่เราจะใช้การสื่อสารซื้อของอร่อยไปฝาก หรือว่าซื้ออะไรไปฝากแบบนี้ค่ะแต่เราไม่ได้ง้อนะแต่เราเห็นของอร่อยแล้วรู้ว่าเขาชอบเราซื้อไปฝากอารมณ์ประมาณนี้มีเกณฑ์ที่เขาและคุณเนี่ยจะง้อซึ่งกันและกันโดยไม่ใช้คำว่าง้อไม่ใช้คำว่าขอโทษแต่จะใช้เป็นสิ่งของสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่ต่างฝ่ายต่างชอบมากกว่านะคะดังนั้นดังนั้นนะคะความเงียบระหว่างเราไม่เงียบค่ะ เป็นความเงียบที่แอบคิดถึงกันอยู่แอบวุ่นวายใจซึ่งกันและกันอยู่นะคะไม่ได้มีพลังงานของการที่จะเงียบเฉยอ่ะขอดูทำให้ใจคอไม่ดีเลยนะทำให้ใจคอไม่ดีเลยไพ่อยากจะบอกอะไรกับคำว่าแหมใจคอไม่ดีเลยใจคอไม่ดีเพราะอะไรเพราะว่า The World ค่ะเพราะว่าคุณรู้สึกว่า เอ่อเขาเป็นโลกทั้งใบของคุณนะคะดังนั้นมันก็เลยแบบก็เลยคิดแต่เรื่องของกันและกันแบบเนี้ยเป็นพลังงานที่คิดถึงกันและกันแล้วรู้สึกว่าแหมฉัน ฉัน ฉันใจคอไม่ดีเพราะว่าเขามีความสำคัญกับใจเราไงคะแล้วเราก็มีความสัมพันธ์ต่อใจเขาเหมือนกันนะคะตอนนี้ขอดูพลังงานใจคุณคุณก้าวไม่เท้าคุณเสียใจต่อให้ทำเป็นงานยุ่งต่อให้อะไรคุณก็เสียใจแล้วปนน้อยใจด้วยมันเหมือนกับว่าคุณคิดกับในมุมของตัวเองเนอะว่าฉันนะมีคุณเป็นโลกทั้งใบของฉันเนาะฉันก็ทำเต็มที่แล้วเนาะแต่ทำไมอ่ะทำไมไม่เห็นอกเห็นใจกันบ้างเนาะทำไมถึงไม่เข้าใจกันบ้างมันมีความน้อยใจอยู่ในในลึกๆของหัวใจของคุณนะคะมันก็เลยเวลามีเรื่องอะไรที่มันเปราะบางก็อาจจะทำให้เงียบใส่กันได้ง่ายขึ้นนะคะ ในมุมของคุณนะคะพลังงานยังบ่งบอกว่า คุณคุณไม่รู้หรอกว่าคุณไม่ได้ไม่ได้อยากให้บรรยากาศมันเป็นแบบนี้นะคะคุณไม่อยากให้บรรยากาศของเราทั้งคู่มันมีการเงียบใส่กันแต่ว่าคุณก็ไม่รู้ว่าจะพูดแบบไหนดีมันมันอึดอัดในใจมันมันตื้นตันตื้นตันในที่นี้คือมันอยากร้องไห้อะมันมันอยากระบายอะแต่ก็เหมือนว่าเขาไม่เข้าใจนะคะแสดงว่าเป็นอารมณ์ของความรู้สึกของคนทั้งคู่แสดงคุณก็อยากอยากจะคุยกับเขาตอนนี้ใจของคุณอยากคุยกับเขาแล้วคุณรู้สึกไม่มีความสุขที่ไม่ได้คุยกับเขานะ อ่า จากนี้ไปนะคะสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะคุณจะมีพลังงานของความแบบว่าเข้าหาเขาบอกแล้วว่าคุณอาจจะเชื่อมโยงด้วยสิ่งของหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เป็นตัวแทนในการเชื่อมในเรื่องของการพูดคุยกันบางครั้งอาจจะไปเที่ยวด้วยกันหรือว่ามีนัดกันล่วงหน้ามีเกณฑ์จะไปเที่ยวด้วยกันมันก็จะใช้ช่องทางเนี้ยหรือบรรยากาศเนี้ยหรือช่วงเวลาเนี้ยนะคะในการทำให้ความสัมพันธ์ของคุณไปในทิศทางที่ดีแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณไม่มีเกณฑ์ที่จะต้องไปเที่ยวหรือไปทำอะไรคุณก็จะมีเรื่องเข้าหากันอยู่แล้วนะคะโดยมองแล้วคุณจะเป็นฝ่ายเริ่มแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีด้วยไพ่ Ten of Cups หมายความว่าความรักเนี่ยมันสื่อไปในทิศทางที่ดีมันมีโอกาสที่จะแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าส่งผ่านความรู้สึกนะคะเห็นไหมว่าไปในทิศทางที่ดีจบไปในทิศทางที่ที่ที่ดีอ่ะคือง้อก่อนแล้วมันดีนะคะ Two of Cups ค่ะ สวยงาม ชื่นมื่น มีความสุข เป็นพลังงานที่ดี ดังนั้นนะคะ ถ้า ถ้าเป็นผู้ทำนายเนี่ย จะแนะนำว่าเราเป็นฝ่ายง้อก็ได้ เออ เราเป็นทีมเดียวกันนะ แล้วเราก็รู้สึกว่าสับสนเวลาที่ไม่ได้คุยกับเขานะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของเขาและเราจะไปเชื่อมโยงนะคะว่าตอนนี้เขาคิดเกี่ยวกับเราอย่างไรนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มาดูกันค่ะว่าเขาตอนนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะ เขาก็กำลังมองหาสิ่งที่จะเชื่อมโยงนะคะ ที่จะเข้าไปง้อคุณเหมือนกัน เป็นสิ่งของเหมือนกันค่ะ เป็นอะไรที่แบบว่าน่ารักน่ารักที่จะทำให้เราสองคนยิ้มให้กันได้ ทำให้เราสองคนหันเข้ามาหากันได้ด้วยความสนใจสิ่งเดียวกัน คือเขาคุณก็หาสิ่งที่จะเข้าไปไปเชื่อมโยงเพื่อจะหันหน้าเข้าหากัน ตัวเขาก็เช่นเดียวกัน เป็นพลังงานบวกหมดเลยนะ ยังไม่มีพลังงานของแต้มลบนะคะ ยังไม่มีพลังงานเนาะ แล้วตอนนี้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาคิดและตัดสินใจเนี่ยเข้าหาคุณเนี่ยมันเหมือนถ้าเขาเป็นเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยนะ แสดงว่าเขาก็จะใช้มุกหรือว่าใช้อาจจะแอบหลอกถามเพื่อนว่าเออถ้าแฟนงอนจะต้องทำยังไงที่มันดูไม่เหมือนเดิมแล้วมันทำให้แฟนสนใจหรือแฟนสนุกสนานหรือแฟนดีใจที่เขาอะซื้อมาให้ก็จะมีการปรึกษาเพื่อนหรือแอบหลอกถามเพื่อนนะคะว่าเพื่อนทำยังไงนะคะ บางคนก็บอกกับเพื่อนถามเพื่อนตรงๆนะคะ เขากำลังเป็นแบบนี้อยู่ ตอนนี้เขากลัวคุณโกรธเขามากๆเลยค่ะ เขากลัวว่าเอ๊ะคุณคุณจะโกรธเขาหรือเปล่าแล้วคือตอนนี้เขามองว่าคุณโกรธเขาอยู่ แล้วการที่เงียบไปแบบนี้เขารู้สึกว่าคุณน่ะโกรธเขาอย่างมากมายเลยนะคะ แล้วเขาก็สับสนอลหม่านมากๆเลย ตอนนี้เขาพยายามทำอะไรให้มันแบบว่าลืมสิ่งที่มันเป็นปัญหาเนาะ แต่มันก็ยังสร้างความสับสนแล้วก็สร้างความไม่เข้าใจในตัวเขานะคะ คือเขารู้สึกว่าคุณโกรธเขามากกว่าทุกๆครั้งในรอบนี้ เขาอาจจะเป็นคนผิดหรือเป็นคนถูก แต่เขารู้สึกว่าครั้งนี้คุณยื่นคำขาดอะไรออกมา คุณอาจจะบอกว่าเอ่อต่อไปนี้จะไม่ยุ่งกับคุณแล้วนะ ต่อไปนี้จะไม่ทำกับข้าวแล้วนะ ต่อไปนี้จะขอเลิกกับคุณแล้วนะ ต่อไปนี้ฉันจะแบบว่าเอ่อจะไม่พูดซ้ำ มันเหมือนกับว่าคุณได้ยื่นคำขาดบางอย่างแล้วเขาก็สับสน เพราะอะไร เพราะเขายังอยากมีคุณอยู่ในทุกๆหน้าเทศกาล เขาอยากจะมีคุณไปเที่ยวในทุกๆที่ที่เขาอยากไป เขามีอะไรที่สัญญากับคุณว่าเขาจะพาคุณไปต่างประเทศ พาคุณไปเที่ยวทะเล พาคุณไปไปที่ไหน มันยังมีเรื่องราว แล้วเราก็ยังมีความหวังที่อยากจะไปไหนด้วยกัน มีหลายๆที่อะค่ะนะคะ เขากลัวว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ เขากังวลใจค่ะ เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่เด็ดขาด และเป็นคนที่ตรงไปตรงมา และถึงแม้ไม่มีเขาอะคุณก็อยู่ได้ แต่ว่าเขาเนี่ย ตอนนี้เขาคิดฝ่ายของเขาเนาะ เขากลับรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยนะคะ ถ้าไม่มีคุณอะเขาอะอยู่ไม่ได้ เขา เขาก็มีแต่เพื่อนนั่นแหละ ซึ่งมันก็เพื่อนกับแฟนมันก็ไม่เหมือนกัน อืม เขาจริงจังนะกับการที่จะเข้าไปง้อคุณรอบนี้อย่างมากๆ แล้วก็ทุ่มเทในการง้อคุณอย่างจริงจังมากๆ มีการเตรียมว่าจะต้องทำอะไรเพื่อให้คุณ ไม่โกรธนะคะ ไม่ให้คุณโกรธก่อน อืม Emperor เดี๋ยวเขาง้อคุณแน่นอน เขาก็ง้อคุณ เขาคิดจะง้อคุณแล้วค่ะ คุณก็คิดจะง้อเขา แต่ไม่รู้ใครจะเริ่มก่อนนะคะ อ่า มีการเหมือนกับว่าขอความช่วยเหลือ หาคนกลาง หาของขวัญไปให้อะไรแบบนี้นะคะ Devil ขึ้นมาเหมือนกันเลย รู้ค่ะว่าต่างคนต่างมีอีโก้ บางคนคุณก็อาจจะไม่ได้ผิด แฟนคุณก็คิดว่าเขาไม่ได้ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็มองว่าแฟนตัวคุณก็ไม่ได้ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครผิดหรอกค่ะ แต่ต้องลดลาวาศอกกันแค่นั้นเองนะคะเขามองว่าเรื่องการทะเลาะครั้งนี้เป็นเรื่องอะไร เขาบอกการทะเลาะครั้งนี้มันเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องแล้ว แต่เขาแต่เขาก็ยินดีที่จะง้อคุณก่อน เพราะเขามองว่าคุณเป็น the Empress นะคะ แฟนของคุณเนี่ยมองว่าคุณเป็นเป็นที่หนึ่งในใจเขา ยังไงเขาก็ขาดคุณไม่ได้ เขาก็ต้องง้ออยู่ดี ไพ่ใบนี้เขาตัดสินใจแล้วค่ะ ต่อให้หนทางจะเป็นอย่างไร คุณจะบ่นจนหูชา หรือว่าคุณจะไม่ตอบรับเขา เขาก็เลือกที่จะเข้าหาคุณนะคะ ไพ่พลังงานนี้นะคะบอกบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นปล่อยมัน เขาพร้อมที่จะลุยไปข้างหน้า พร้อมที่จะลองเสี่ยงดูว่าเออการพูดคุยการสื่อสารกับคุณจะไปในทิศทางไหนนะมันน่าจะเป็นเรื่องราวที่ดีค่ะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอ่ะ keyword ต่อมานะคะ รักของเราจะไปต่อได้หรือไม่ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนไพ่นะ เป็นคำถามที่สามค่ะ รักของเราจากนี้จะเป็นอย่างไรนะ รักของเราจากนี้จะเป็นอย่างไรกันนะ อ่าเข้าไปในทิศทางที่ดีค่ะ ความรักครั้งนี้ของคุณจะไปในทิศทางที่ดีเนาะ แล้วก็มีการตกลงชัดเจนตัดสินในเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคำพูดคำจานะคะ ไพ่สเตนนะคะ ต่างคนต่างบอกออกมาจากสิ่งที่อยู่ในใจ อยากสื่อสารอะไรบอกมาเลย คือการพูดครั้งนี้จะเป็นการเคลียร์ เพื่อที่จะให้ปัญหาเนี้ยมันจะไม่เกิดขึ้นอีก น่าจะมีการพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา แต่เป็นบรรยากาศที่อาจจะกอดกันคุย อาจจะนั่งกินข้าวยิ้มให้กันคุย แต่จะไม่ใช่เรื่องของการทะเลาะนะคะ พลังงานนั้นเป็น temperance เป็นพลังงานของความอ่อนโยนนะคะ เป็นพลังงานของการโอนอ่อนผ่อนตาม การลู่ลม การสร้างบรรยากาศให้ไปในทิศทางที่มีความสบายใจในการพูดนะคะ ความรักของคุณจะมีเกณฑ์ไปต่อ ถ้าไม่ถ้าไม่ยึดความเป็นตัวตนนะ ความเป็นอัตตา ความว่าฉันยืนหนึ่งยืนเดี่ยวนะ มาถ้ามีการโอนอ่อนผ่อนตามรักไปต่อได้ค่ะ ไพ่พลังงานนี้นะคะ โอ้ ไพ่ของอัศวินถ้วย ความรักไปต่อแน่นอนนะคะ เขายอมโอนอ่อนผ่อนตามคุณนะคะเดี๋ยวนะ ขอบังไพ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนาะ ไพ่ถ้ามีหน้าไพ่แบบไม่งามไม่งามเนี่ย ก็อาจจะถูกได้เนาะ อ่าเขาก็มีความรู้สึกว่าอ่าคือต่างคนต่างยอมลดดีกรีความเป็นตัวเอง ใครจะผิดใครจะถูกไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยๆคุยกัน คือกะสถานการณ์แบบนี้ยังคงรักไปต่อได้ ถึงแม้จะมี Devil กิเลสตัณหา มี Devil ขึ้นขึ้นในมีมีไพ่ของกิเลสตัณหา มีกิเลสเกิดขึ้นนะคะ ทั้งในอารมณ์ของคุณก็เกิด แล้วก็ตัวอารมณ์ของเขาเนี่ยก็มี แล้วไพ่ของความรักไปต่อได้ไหม ถ้ามีใบนี้ยังไปต่อ ยังมีความรักความหึงหวง ยังมีความรักความปรารถนา ความห่วงใย ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของยังคงมีอยู่ ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย ความรักของคุณกับสถานการณ์ความเงียบใจคอ ไม่ดีเลย ไม่ต้องกลัวค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะดีขึ้น จะมีเกณฑ์ได้พูดคุยกัน มีเกณฑ์ได้กลับมารักกันเหมือนเดิม แต่เป็นจะเป็นสายพ่อแง่แม่งอนค่ะ สามวันดีสี่วันไข้ แต่อย่าทะเลาะกันบ่อยนะคะ เดี๋ยวมันเป็นแบบว่าอาจจะบั่นทอนความรู้สึกได้ แต่ช่วงนี้สถานการณ์ยังโอนอ่อนผ่อนตาม ยังคงไปในทิศทางที่ยังอยู่ในกลุ่มก้อนของความสัมพันธ์เดียวกันอยู่นะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ใครรู้สึกว่าถูกอกถูกใจอบอุ่นใจจังเลย ไพ่นะคะ ไพ่ยิปซีออกมาในทิศทางของ ไปในทิศทางที่ดี ก็เราก็สื่อสารไปในทิศทางของโชคชะตาที่ดีนะ ถ้าใครรู้สึกส่งผลมากๆ ได้มุมมองนะคะ สามารถดูในรายละเอียดของ random นี้คำอธิบายใต้ random นี้นะคะ จะมีเรื่องราวการแบ่งปันค่าครูเกิดขึ้น แล้วก็แบ่งปันบุญด้วยนะคะ หรือใครอยากกดปุ่ม Super Thanks นะคะ ปุ่มขอบคุณที่เป็นรูปหัวใจตัวเองที่ทาง YouTube จัดทำขึ้น ทุกๆคนในโลกใบนี้สามารถกดเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ หรือใครอยากจะแชร์เป็นพลังงาน แชร์ด้วยความใจดี แชร์เป็นผู้ให้แชร์เพื่อเพื่อเปิดประตูดวงแห่งความสุขความรักให้มันขจรกระจายไป สามารถทำได้ เป็นอันนี้เป็นเรื่องราวดีๆ เป็นความสุขที่แบ่งปันค่ะ ใครโชคดีมาเจอ random นี้แทนที่เขาจะต้องมัวหมองกับความรักเขาอาจจะมีความสุข แล้วก็เข้าหาแฟน เข้าหาคนรัก แล้วก็ทำให้ความรักของเขาพัฒนา มันก็ส่งผลต่อดวงของเราที่ดีขึ้นด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ